แปลกใจจริงๆนะครับว่าทำไมพวกส้มเนี่ยไม่ออกมาตอบโต้คุณสนธิลิ้มทองกุลบ้างเลยนะครับทั้งที่ คุณสนธิ ได้ ด่าแบบสาดเสียเทเสียไม่ว่าจะเป็นไอซ์รักชนกศรีนอก คุณสนธิก็ ว่าไปด่าไปพร้อมกับท้าให้ไปฟ้องเลยนะครับ ถ้าไม่จริงไปฟ้องเลย แต่ไอซ์ก็เงียบ ล่าสุด คุณสนธิก็มาบอกอีกครับว่า รังสิมันต์โรมเนี่ย ประชุมกรรมาธิการของคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐอะไรความของโรมแต่ละครั้งเนี่ย โรมเหมือนกับไปอุ้มพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะเหมือนกับไปอุ้มบิ๊กโจ๊กเลย ก็ ตอนนี้ โรมก็ยังไม่ออกมาตอบโต้อีก ผมก็เลยงงนะว่าทำไม พวกส้มเนี่ย มันไม่ให้คุณค่าของคุณสนธิขนาดนั้นเลยเลยครับ อย่าลืมนะครับสนธินี่ล้มทักษิณได้นะฮะ พวกส้มเนี่ยมันด้อยค่าคุณสนธิทำไม ไม่ออกมาตอบโต้เลยนะครับ มันบ้าไปแล้วมันต้องตอบโต้คุณสนธิ แต่นี่มันเหมือนกับ พวกส้มเนี่ยมันไม่เห็นคุณค่าคุณสนธิเลยนะครับ เป็นอะไรไม่เห็นคุณค่าคุณสนธิเห็นคุณสนธิเป็นอะไรครับ